เอา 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 เอาแล้วเอาอีก เอาแล้วเอาอีก <laughs> มังคีคือเฮ็ดจั่งซั้นมังคี ฮะ คือเฮ็ดจั่งซั้น ฮะ จับกาแฟแล่นเลยบ่ <laughs> เออ เออ ได้แก้วกาแฟแล่นเลย อืม พอได้แก้วกาแฟหายไปแป๊บหนึ่ง ออกมาอีกบาดทีนี้ออกมาอารมณ์ดีเลย <laughs> ดึง ดึงส่งขึ้นสูงสูงแฮ่งอันนี้เด้ทุกคน เออ แฮ่งเบิ่งเอ๋อกว่าเก่าอีก <laughs> ดึง ดึงส่งอันขึ้นอันสูงสูงแหมพวกเจ้า เออ ดึงส่งขึ้นมาฮอดอั่น ห้วย แม่นบ่สิบ่ฮอดนมพู้นบ่ เออ หัวว่าซั้นแหล้วข้อย <laughs> โอ๊ย เออ ผู้ช่วยลูกเลี้ยงเจ้านี่ อาการนี่ เออ ได้กาแฟปุ๊บนี่ โอ๊ย ดีดดงดงพู้นตั่วอารมณ์ดีขึ้นทันทีเลย <laughs> เออ บัดนี้ผู้บ่าวเจ้าเดะบาดผู้บ่าวเจ้า โอ๊ย สั่นทดทดใส่อั่น ของดิบ เออ แล้วมึงหั่นบ่ทันแล้วหยิบใส่ปากบับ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 แล้วมึงแหน่ทุกคน <laughs> เอ้า เออ ผู้บ่าวผู้ช่วยลูกเลี้ยงผู้ช่วยคือเป็นตาย้านแท้บัด เฮ้อ คือเป็นตาย้านแท้ ปัวปัวปัว เอาไปปัวแหน่ เอาไปปัวแหน่ ผู้ช่วย เออ นั่นปักหนี่เลขบัญชีก็ได้ โอ๊ย แล้วบ่ปักจักเที่ย ผู้ช่วยละพร้อมพร้อมโอนอยู่ว่าซั้น <laughs> ผู้ช่วยบอกว่า เออ พี่หมอ พี่หมอ พี่หมอโยนสะตอไปให้ผู้บ่าวแหน่ ผู้บ่าวแฮ่งมักกินสะตออยู่ว่าซั้นว่า อืม เพิ่นโลดนึกถึงแต่ผู้บ่าวเพิ่นพู้นเดะ <laughs> เพิ่นว่าผู้บ่าวเพิ่นมักกินสะตอเผา <laughs> โอ๊ย สิให้แบ่งให้จั่งใดเดะนี่น่ะ ฮะ จั่งแม่นเป็นห่วงเป็นใยผู้บ่าวคักเนาะ ฮะ บ่เดะบ่เดะ พี่สาวข้อยส่งมาให้กินจั่งใดจั่งสิให้ข้อย อั่น แบ่งไปให้ผู้บ่าวเจ้าวะนี่ เจ้าอย่ามาว่าจั่งซี้เด้อผู้ช่วยเด้อ เออ ตอนนี้เจ้าไปเบิ่งแหน่พู้นน่ะผู้บ่าวเจ้า เอ้ย ผู้บ่าวเจ้าชนแก้วชนแก้วตั่ว <laughs> ทำท่าขมคอพู้นเดะ เอ้ย นี่ ด็อกกี้เนาะ ด็อกกี้ เออ หมดกัน อาหารทะเลมื้อนี้หมดกัน หมดกัน เออ เลยบ่ได้กินอาหารทะเลเลย อืม อันนี้เขาเจ้าตรวจแล้วเด้อ บ่เป็นตาย้าน ว่าซั่นว่า อุ้ย แล้วแต่สูแหล้ว สูกินเข้าคอสูเข้าปากสู บ่ บ่ตูบ่ได้ไปกินนำ แล้วแต่สูสิกินล่ะ กินซุมื้อก็ได้ตั่ว เออ มักก็จัดไป เออ กินไปกินไป <laughs> สั่นดัวๆใส่เนาะ บ่ได้กินโดนว่าซั่นว่า เอ้ย เขาห้ามก็ เขาห้ามอยากกินก็กิน สิเป็นหยัง เออ ปากท้องสูดอก เงินสูดอกซื้อ ปากสูดอกกิน เออ บ่ตูมีหน้าที่นั่งมึง <laughs> เนาะทุกคน แม่นบ่ แม่นความหมอปึงบ่ทุกคนว่า เออ นั่งมึงสวยๆ อันเตรียมปูสาดเนาะ ปูสาดหม่องหั้นหม่องนี้ ฮ้านนั่นฮ้านนี่ เฮาละม่วนกุบอยู่แท้ เฮาอยู่กับหม้องอยู่กับที่อยู่ อั่น แบบสบาย เออ ม่วนกุบ เออ อยู่แอร์เย็นเย็น เปิดพัดลมเย็นเย็นโลดสำบายแท้ อื้อ เฮาแค่แล่นฟังหมอลำซื่อซื่อเนาะ <laughs> เวที เวทีใดมี อั่น ตลกเข้ามาปนก็ได้ม่วนหัวว่าซั้นแหล้ว จนเหี่ยวยอดพู้นแหล้ว โอ๊ย จนน้ำตาแตกพู้นแหล้ว เออ ทางหัวมันม่วนคักหลายเนาะทุกคน อือ ไปก่อนไปก่อนจ้า อืม ไปก่อนเด้อ สวัสดีจ้า